คนเราจะเข้าห้องก่อนนะ เพราะว่าเราจะต้องถ่ายคลิป มันอยู่ไหนอะประตูมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ นี่ใครเปิด ร้านไอติมร้านไอ ตอนยังไม่เปิดก็จะสภาพอย่างนี้แหละ เราก็เดี๋ยว เอ้าทำไมยังไม่เปิดไฟเลย ให้ดู เดี๋ยวให้ดู เห็นยัง เฮ้ย จะนั่งนะ นั่ง โต๊ะว่าง อย่างนี้นะ โอเค แล้วตรงนั้นคือที่ทำ คือที่เอาช้อนส้อมตรงนี้ ฮะ แม่ คืออะไร เปล่าแม่ยังไม่เข้ามาแม่อยู่ข้างนอก
นี่ก็แม่ใจร้ายเอามาปล่อย เอาคนสวยมาปล่อยได้อย่าง
มีร้านเยอะมากขอบอก
เอามาปล่อยป้าจะได้ยายจะได้เห็นไปบ้าง
ร้านอะไรอ่ะ นี่ มีร้านอันนี้ ร้านข้าวมันไก่ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวแกง มีแค่นี้ แล้วก็ร้านอะไรอ่ะ ชา แล้วก็ร้านไอติม ร้านน้ำผลไม้ร้านน้ำอัดลมและ ผลไม้ แล้วก็ร้านขายของทอดไส้กุ้งไส้กรอกอะไรแบบนี้ คือแบบหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องพิกซี่ให้ คือหนู คืออีฉันก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าพิกซี่น่ารักคือจำชื่อได้หมดแล้วปกติยังจำชื่อไม่ได้ ตอนจำชื่อไม่ได้ก็จะเรียกคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรพวกนี้ มาเบลน่ารักอิงโกะน่ารักพิมาน่ารัก น่ารักหมดทุกคน คือพิกซี่สวยด้วยสวยได้ใช่ <laughs> ก็มันสวยจริงอ่ะ ตอนนี้ถึงร้านไอติมเรานั่งโต๊ะอยู่นะ นี่ไงโต๊ะ ช่วยอย่าง ว่าโต๊ะ นี่ไงช่วยอย่างว่าโต๊ะ ของเรา โอ๊ยเด็ก โอเคก็รีวิว ถือว่ารีวิวเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ปิดคลิป ตรงนู้นสวยเดี๋ยวให้ดู นี่ไง แม่อยู่ไหนยังไม่เข้ามาก่อน เดี๋ยวให้ไปดูร้านก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวจะบอกแม่ว่าไปถ่ายรีวิวตรงนู้นได้ไหมเพราะว่าวิวตรงนู้นมันสวยไง แม่หายไปไหน ทำไมหาแม่ไม่เจอเลยอ่ะ อยู่ในร้านเหรอ ในร้านเหรอ ไฟ ดู ไฟเปิดแล้วแต่หาตัวไม่เจอ อยู่ไหนข้างนอกเหรอ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปโทรหาแม่ก่อนว่าแม่อยู่ไหน บ๊ายบาย
ไปช้าเลยครับ